This is คนต้นเรื่องนะครับ คนนี้ โอเค แล้วก็นี่เป็น the team นะครับ อันนี้เรามา ส่งเขาเรียบร้อยละ
Thank you so much ขอบคุณค่ะ
โอเค
哎，这 里好多人啊！
You're so nice 对啊，哦，要取号了，完蛋了。
你你让他下去。
เต้าเลย
到了，我们下车，take photo。
เป็น photo
来，
You you
try。
you you.
In。
มาถ่ายรูปอีก
We have camera.
โอเค
Yeah.
yeah this is the
我昨天晚上刚在这个地方。
Take photo.
来吧来 吧来吧
Take photo.
来吧。
You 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 see you
哎，camera camera camera
No, no, no. It's just just uh, record, record.
camera，你的吧，你的光线比较好。
我的吧，我的。
Just your
我我。
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้กลับมาพบกับ Driver เฮียเฮียอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เป็น อี พี ที่จะมาเล่าให้ฟังว่าเราได้ช่วยนักท่องเที่ยวยังไงบ้างนะครับ พอดีพอดีว่าวันนี้เนี่ยได้งานนะครับ ตอนนี้ได้งานน้อยมาก กว่าจะได้งานเนี่ยต้องไปรอที่สนามบิน วันนี้เริ่มงานตั้งแต่บ่ายโมงครับ ตอนเช้าไม่ได้วิ่ง ก็เลยไปรอที่สนามบินได้งานแต่ออกจากสนามบินเท่านั้นเลย วันนี้ได้แค่ไม่กี่งานเองครับ เพราะว่านับดูแล้วประมาณสี่ห้างานนี่แหละ แต่ว่ามีงานสุดท้ายเนี่ยที่น่าสนใจที่สุดก็คือ รับจากนิมมานนะครับ แล้วก็ปลายทางอยู่ที่สถานีตำรวจภูพิงค์ ฮ่าฮ่าไอเราก็งงว่า เอ๊ะ เขาจะไปกันทำไมกัน นอกจากของหายเท่านั้น แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ ก็คือเขาทำเขาลืมกล้องไว้ในรถคันก่อนหน้านี้ แล้วไม่สามารถที่จะติดต่อ คือไม่มีฟังก์ชันที่จะโทรศัพท์ ติดต่อคนขับก็ไม่ได้ ติดต่อเข้าศูนย์ก็ไม่ได้ เป็นอะไรที่ห่วยมากนะครับ ก็คือของโบเนี่ย ผมก็ไม่เข้าใจว่าแอปในเวอร์ชันภาษาจีนเนี่ยทำไมมันติดต่ออะไรไม่ได้เลย เขาก็เลยต้องพึ่งสถานีตำรวจ ซึ่งผมเนี่ยก็เลยจำเป็นจำเป็นนะครับ ก็เลยต้อง ก็คือต้องพาเขาไปที่สถานีตำรวจ แล้วพอดีบังเอิญเนี่ยก็มีน้องที่รู้จักกันเนี่ยเป็นตำรวจอยู่ที่สสภ.ภูพิงค์ด้วยเช่นกัน ก็เลย วันนี้ก็เลยอำนวยความสะดวกให้เขานะครับ ก็เลยเข้าไปก็ไม่ได้แจ้งความหรอกครับ ก็แค่ติดต่อร้อยเวรแล้วก็ร้อยเวรเขาก็เอาทะเบียนรถเนี่ยก็คือคือในในในแอป Bolt เนี่ยมันมันมีขึ้นมาว่าชื่ออะไรยี่เอ่อยี่ห้อรถอะไรรุ่นอะไร แล้วก็ทะเบียนรถอะไร แต่ว่าติดต่ออะไรไม่ได้เลยนะครับ ข้อความก็ส่งส่งส่งไม่ได้แล้ว ก็คือจริงๆแล้วมันจะต้องมีฟังก์ชันในการโทรโทรกลับหาหาคนขับใช่ไหม แต่ว่าของแอปจีนเนี่ยมันแปลกมาก มันไม่มีให้มันมีแค่มันมีแค่ว่าแจ้งว่า อ่าอะไรนะ มีปัญหาอะไรบ้างหนึ่งสองสามสี่แต่ได้เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็มีวิธี การติดต่อ บอกว่าให้ติดต่อภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงเท่านั้นแต่ไม่มีฟังก์ชันอะไรให้ติดต่อได้เลยก็คือแบบ มันก็ให้บอกแค่ว่า คุณ ไอ ไอข้อความเนี้ยช่วยคุณได้มากน้อยแค่ไหนซึ่งผมก็เลยคิดว่าเอางี้ดีกว่าผมก็จะไปลองติดต่อกับ น้องที่เป็นตำรวจอยู่ที่สภ.ภูพิงค์นะครับแล้วก็ให้เขาช่วย อำนวยความสะดวกนิดหน่อยนะครับ พอดีน้องเขาก็กำลังออกกำลังกายอยู่ที่ ปั่นจักรยานไปห้วยตึงเฒ่านะครับผมแต่ผมคิดว่าเขาคงจะประสานให้กับร้อยเวร สอบสวนนะครับช่วย เดินเรื่องให้ทีนี้เราก็เลยได้เดินเข้าห้องไปหาห้องร้อยเวรสอบสวนโดยตรง ปรากฏว่าร้อยเวรเขาก็สอบถามโน่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บเขาก็ search จากทะเบียนรถนะครับปรากฏว่าทะเบียนรถเนี่ยกลายเป็น ทะเบียนของรถอ่ารถของบริษัทให้เช่ารถนะครับบริษัทเช่ารถ แต่ว่าบริษัทเช่ารถเนี่ยเขาก็จะมีข้อมูลของคนขับอยู่เขาก็เลยติดต่อให้คนขับเนี่ยโทรกลับมาที่ตำรวจ ซึ่งน้องคนนั้นก็โทรกลับมาที่ตำรวจแล้วก็ได้คุยกันแต่ปรากฏว่า น้องเขาอ่ะ คือ ขับรถกำลัง รับส่งอยู่แถวแม่โจ้แล้วนะครับซึ่งจากแม่โจ้จะเข้าเมืองเนี่ยมันก็ไกล ผมก็เลยเสนอว่าเอางี้ดีกว่า เดี๋ยวผมขับไปส่งลูกค้าไปหาเขานัดกันที่ไหนก็ได้แต่ว่าผมขอเบอร์น้องเขาไว้ก็แล้วกัน ก็เลยเอาไปเอามา น้องเขาก็เลยเสนอว่างั้นงั้นไปเจอกันที่สถานีตำรวจ แม่โจ้ก็แล้วกันซึ่งผมก็เลยก็จะเป็นต้องขับรถพาลูกค้าคนจีนสามคนนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูภาพ คนต้นเรื่อง <laughs> คุยเก่งคุยเก่งแล้วกัน ตั้งแต่จากภูพิงไปถึงแม่โจ้ ก็คุยกันอยู่นั่นแหละจากแม่โจ้กลับเข้ามาในเมืองนะครับเมื่อกี้เพิ่งส่งลงรถไปนะครับก็จากแม่โจ้กลับมาที่หมูยิ้มจิ้มจุนจิ้มจุน <laughs> จิ้มจุ่ม แถวหลังโตโยต้าเจ็ดยอดนี้นะครับโตโยต้าลิชนะครับ ก็ สำเร็จด้วยดีนะครับก็ได้กล้องคืนแล้วก็ เขาก็เลยขอถ่ายรูปไปให้แล้วก็เขาบอกว่าขอเอาไปลง TikTok ได้ไหมผมก็โอเคไม่มีปัญหาผมก็ยังบอกว่าเออจริงๆอะผมก็เป็นลูกเสี้ยวนะผมเป็น คนจีนเป็นลูกเสี้ยวไทยจีน ซึ่ง ก็ตอนที่เขาอยู่ในรถเนี่ยเขาก็จะพูดถึง เราเราก็จะรู้ภาษาจีนนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ก็ ก็ถือว่า อย่างน้อยเออน้องน้องที่เอากล้องมาคืนเนี่ยได้ไปร้อยหนึ่งแล้วเขาก็ถามผมว่า ผมอ่ะ คิดเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้จะคิดยังไงดีวะ แต่มันก็นานเหมือนกันนะคือ จากจากภูพิงเนี่ยไปแม่โจ้เนี่ยก็เป็นครึ่งชั่วโมงแล้ว แล้วก็แล้วก็ตอนที่เรารอทำเรื่องที่สถานีตำรวจภูพิงอีกก็เป็นครึ่งชั่วโมงอ่ะก็เป็นหนึ่งชั่วโมงละแล้วจาก ไปถึงที่แม่โจ้แล้วก็กลับมาในเมืองเนี่ย ก็ประมาณ สิบกว่านาทีก็รวมประมาณชั่วโมงกว่าๆแล้ว ก็เลยคิดว่า ระยะทางมันก็คงประมาณสามสิบกว่าโลอะไรเงี้ย รวมกับที่เขาเรียก จาก นิมมานไปภูพิงด้วยก็จะตกประมาณผมก็คิดว่าน่าจะประมาณห้าร้อยก็น่าจะพอนะถ้าได้เรียกเยอะกว่านี้ก็คงจะหรือเรียกน้อยกว่านี้ก็คงจะไม่คุ้มถ้าเรียกน้อยกว่านี้ก็ไม่คุ้มใช่ไหม แต่ถ้าเรียกเยอะก็ จะโอเวอร์ไปหน่อย ซึ่งน้องที่เอากล้องมาคืนเนี่ยได้ไปร้อยหนึ่งละผมก็คิดว่าถ้าห้าร้อยเนี่ยก็คงจะดี แต่เขาก็ไม่มีปัญหานะแต่ว่าผมบอกว่าผมบอกว่าอีไปหยวนเขาก็บอกว่าอ๋อประมาณ ห้าร้อยใช่ไหมผมก็บอกโอเคเยี่ยมเขาก็ไม่ลังเลที่จะจ่ายก็ถือว่าวันนี้เราได้ช่วยนักท่องเที่ยวนะครับเป็นกล้องกล้องที่ผมโพสต์ไปในกลุ่มว่าเป็นกล้องถ่ายรูปนิคอนนะครับซึ่ง ก็อย่างน้อยเราก็ได้ ช่วยทำให้ ประเทศไทยเราเนี่ย เป็นประเทศที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวแล้วรู้สึกปลอดภัยแล้วเขาได้รับความช่วยเหลือ จากเราแล้วเราก็จะได้ ค่าตอบแทนที่โอเคด้วยนะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับฝากไว้สำหรับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เป็น driver นะครับ อย่าไปคิดเอาของเขาเลยนะครับเพราะว่าอะไรที่เขาลืมไว้ในรถเนี่ยแล้วเราเอาไปนะครับ มันจะมีข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องก็คือหนึ่งถ้าเอาไปแล้วเราเอาไปขายนะครับถือว่าเป็นลักทรัพย์นะครับตำรวจบอกเมื่อกี้คุยกับตำรวจแล้วตำรวจว่าเป็นลักทรัพย์สอง ก็คือ เอาไปแล้วเป็นของตัวเองไปคือเอ่อเก็บไว้ ก็คือ จะกลายเป็นยักยอกทรัพย์นะครับก็จะมีโทษ ตามกฎหมายเป็นอาญานะครับยอมความไม่ได้แต่ตำรวจก็บอกว่าไอ้ที่เก็บไว้เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่า คือหลังจากที่เขาลืมไว้เนี่ยแล้วมีลูกค้าขึ้นรถมาเนี่ย แล้ว เราก็ยังไม่ทันเห็นว่ามีของที่ลูกค้าคนก่อนลืมไว้เนี่ยแล้วลูกค้าคนใหม่เอาไปเนี่ยตรงเนี้ยมันก็พิสูจน์ทราบไม่ได้นะครับมันซึ่งมันก็เป็นช่องว่างทางข้อกฎหมายเหมือนกัน ยกเว้นว่าเราจะมีกล้องติดแล้วก็อยู่ในรถ ก็อาจจะทำให้ สามารถพิสูจน์ทราบได้แต่ว่าผมคิดว่าก็คงจะไม่มีใคร มีกล้องติด มองในรถตลอดเวลานะครับอืม ก็ฝากไว้ก็แล้วกันนะครับสำหรับ อี พี นี้ ชื่นชอบยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดติดตามกด Subscribe นะครับแล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะครับแชร์ให้ด้วยยิ่งดี ช่องผมมันจะโตช้าๆหน่อยนะครับไม่ค่อยไม่ค่อยรีบเท่าไหร่ ค่อยๆไปนะฝากกันไว้ขอบคุณมากครับสำหรับ อี พี นี้บ๊ายบายวิววิว